ก็สวัสดีนะครับ วันนี้คลิปสั้นๆนะครับ มาเรียนรู้เกี่ยวกับ การลบเศษส่วนสักสองข้อนะครับ มาดูรูป รูปบนก่อนนะครับ ข้อที่หนึ่งข้อแรกนะครับ รูปบนเนี่ย ถ้าเรามองภาพเนี่ยก็จะพบว่ามันคือวงกลมหนึ่งวงนะครับ วงกลมหนึ่งวง ถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วนโดยที่แต่ละส่วนเท่าๆกัน แล้วก็เอาออกไปหนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้นที่ออกไปเนี่ย มันจะแทนด้วย จะแทนด้วยเศษหนึ่งส่วน สี่นะครับ ทั้งหมดคือหนึ่งวง หนึ่งวง นะครับ เอาออกไป เศษหนึ่งส่วนสี่ ที่เหลือครับ ที่เหลือจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ เนี่ยก็ที่เห็นนี่แหละครับ คือที่เหลือ ที่เหลือคือหนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้น จากทั้งหมดหนึ่งวงที่ถูกแบ่งออกเป็น สี่ส่วนเท่าๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของรูปข้างบน หนึ่งลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ กับเท่าไหร่ครับ เท่ากับสามส่วน สี่นะครับ เห็นไหมครับว่ามันไม่ยาก จากข้อหนึ่งมาดูข้อสองครับ มีวงกลมอยู่สามวง อันนี้ก็คือหนึ่งวงนะครู เรเงาหรือว่าระบายสีเต็มวงเต็มวง อันนี้แบ่งเป็นสี่ส่วน แล้วก็เหมือนโจทย์ข้างบนครับ เอาออกไป ในวงนี้นะครับ ในรูปนี้ที่ซึ่งถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเนี่ย เอาออกไปหนึ่งส่วนสี่ครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าที่เหลือเท่ากับเท่าไหร่ ที่เหลือก็คือหนึ่งวง สองวง หนึ่งรูป สองรูป แล้วก็อีกเศษสามส่วน สี่ เดิมทีทั้งหมดมันมีกี่รูปครับ สามรูปหรือว่าสามวงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวโจทย์ข้อนี้ ก็คือ สาม ลบด้วย เศษหนึ่งส่วนสี่ และก็จะได้ผลลัพธ์ก็คือที่เหลือนะครับ ที่เหลือตามภาพนะก็คือ หนึ่งรูป หนึ่งวง สอง และกับ เท่าไหร่ครับ เหมือนโจทย์ข้างบน ก็จะ สามส่วนสี่ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ ก็คืออะไรครับ สองเศษสามส่วน สี่ นะครับ นี่คือการลบจำนวนเต็มกับเศษส่วน นะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ ดังนั้นคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ